จากคิวซานค่ะ
คุณคิวซานมาเลยค่ะ
ถึงมิน มิน มินเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะรู้ไหม ปัญหาจะเข้ามายังไงมินก็ยังเอาอยู่ อย่าคิดมากเยอะนะรู้ไหม ในโลกของจิ๊กซอว์ต่อไปนี้อะเราขอให้มินอย่าร้องไห้บ่อย ขอให้มินไม่มีเรื่องคิดมาก เราอยากจะบอกว่ามินน่ารักมากๆเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะมิน ขอบคุณที่มาสร้างรอยยิ้มให้เรานะ อีกเรื่องเลยคือมินร้องเพลงเพราะมากเลย <laughs> ถึงพี่นาน่า พี่นาน่าขอบคุณที่มาเป็นตัวละครมินให้เราได้ดูนะคะ พี่แสดงเก่งมากๆเลย เข้าถึงบทบาทได้ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานถึงเธอจิ๊กซอว์ของฉัน หรือว่าผลงานอื่นๆ เราก็จะติดตามไปตลอดเลยนะ เชื่อว่าอนาคตข้างหน้าพี่นาน่าจะต้องมีผลงานเป็นร้อยๆ ผลงานให้เราได้ติดตามเลย รอดูผลงานใหม่ที่ใกล้จะมาถึงอยู่นะปลอพี่นาน่าน่ารักมากเลยตะ
เออ
แถมสวยสะบัดเลย
นี่สวยสะบัดเลยขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆ มาค่ะจดหมายชิ้นต่อไปค่ะ ส่งให้กับคุณบอลคุณบอลจะมีคนให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะคะ มาค่ะ
จากคุณหญิงครับผม เขาบอกว่าถึงคุณบอล คุณบอลเรื่องราวความรักของคุณบอลเนี่ยเหมือนเรื่องราวความรักในชีวิตเราเลยเขาอิน เป็นเพื่อนกันมานานแต่เป็นมากกว่านั้นไม่ได้สักที ทั้งนั้นที่ตัวเราเองรักเขามาตลอดดูแลกันมานานหลายปีเราอยากจะบอกคุณบอลว่าความรักไม่จำเป็นต้องการต้องหมายถึงการคู่กันเสมอไปแต่การเคียงข้างกันไปเนี่ยแบบไม่คาดหวังแบบดูแลใจซึ่งกันและกันก็เป็นความรักอีกแบบที่สวยงามในแบบของตัวเองได้ อยากให้คุณบอลรักและดูแลมินเหมือนเคยในฐานะเพื่อนที่แสนดีตลอดไปนะคะ
โอ้ย
โอ้เขาอินมากเลย <laughs> น่ารักน่ารัก
ใครอยากรู้นะคะว่าคุณบอลเป็นยังไง NETFLIX เลยค่ะ ตอนนี้เลยค่ะถ้าตามไม่ทัน
ใช่ครับ
NETFLIX ตอนนี้ยังดูทันอยู่นะคะ มาค่ะ
ครับผมแล้วก็ถึงคุณเบฟ เรามองว่าคุณเบฟแสดงได้เข้าถึงบทบาทของความเป็นบอลได้ดีมากเลยความรู้สึกสายตาที่แสดงออกมาอินกับบทบอลมากๆดูแล้วอินกับบท friend zone มากๆยังไงก็รอติดตามผลงานคุณเบฟในซีรีส์เรื่องอื่นๆนะครับ
ได้
ขอบคุณมากนะครับคุณหญิง
ติดตามค่ะ มาค่ะจดหมายต่อไปให้กับคุณยูค่ะ มาเลยค่ะ
จากพิมพ์ เมสหนึ่ง
เขียนให้กันหรือเปล่าคะ
เอพิวยายสาวลูกหมีที่ร้อนแรง เธอทำให้ฉันขำในซีรีส์ เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันมีความสุขกับมุกของเธอ และความเลิ่กลั่กและหลั่นล้า และทั้งหมดทั้งปวงที่เธอแบบ เอ้ย ธรรมชาติเกิน อยากรู้ว่าทำไมเธอถึงชื่อนี้อ่ะ พอร้อนแรงหรอ หรือจริงๆ ชื่อเมษานะ เพราะเห็นคุณชายบอลเรียกเธอว่าเมษา <laughs> spoil หรือเปล่าเนี่ย หรือจริงๆ มันคือฉายาของเธอ แต่ไม่ว่าจะเป็นชื่อไหนก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้ฉันมีความสุข เธอเป็นอีกตัวละครที่ฉันหลงรัก ยูเหมือนจะเพิ่งเห็นเธอเล่นซีรีส์นี้เรื่องแรกหรือเปล่านะ ปกติเธอขายของเป็นแม่ค้ากับ YouTube ป่ะนะ แต่แบบเธอเอ้ยมันดีนะทำต่อไปเลยมันดีจริงๆ บทเนี้ยเหมาะกับเธอมากๆ เอพิวเหมาะกับเธอสุด
ผู้กำกับเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้กำกับว่าทำไมถึงชื่อเอพิลแต่ว่าอ่านจดหมายกันก่อนต่อมาเลยค่ะ
ของคุณก๊อฟนะคะ ถึงพิมพ์พลอยเวลาที่เธอเป็นตัวเองเนี่ย มันน่ารักที่สุดเลยนะ ค่ะ ถึงพิมพ์ไม่รู้ว่าพี่ไปอยู่ไหน ไม่รู้ว่าพี่ไปอยู่ที่ไหนมา ถึงเพิ่งรู้ว่าบนโลกนี้มีสิ่งน่ารักน่ารักที่เรียกว่าพิมพ์อยู่ นี่ถ้าเอาความน่ารักของพิมพ์มาวางเรียงกัน พี่คง <laughs> เดินไปถึงดวงจันทร์ได้สบายสบายเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาค่ะจดหมายต่อไปค่ะมาค่ะ ถึงน้องลิลลี่ และน้องสมี มาเลยค่ะ
ถึงลิลลี่เป็นน้องสาวที่รู้สึกว่าในชีวิตจริงอยากมีเลย เป็นน้องที่คอยให้กำลังใจและแบ่งเบาหน้าที่ของพี่สาว เป็นห่วงพี่สาวและรักพี่ยิ่งกว่าใคร แถมยังน่ารักอีกต่างหากหลงรักน้องลิลลี่ครับ ถึงซัมหยีแสดงดีมากดูแล้วรู้สึกเลยว่าเป็นห่วงพี่สาวจริงๆ ชอบมาตั้งแต่เล่น MV Moon God พอมาเห็นในซีรีส์แล้วรู้สึกยิ่งหลงรักน้องมาก แต่งตัวก็ดีมีสไตล์ยังไม่พอยังแสดงเก่งอีกขอบคุณนะคะ อวยมากฉีดยาเวอร์
โอ้ยน่ารักอะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะอ่ะ อีกอันหนึ่งฉบับหนึ่งค่ะ เขียนให้ดิฉันเองค่ะดีใจจังเลย ถึงแนทเลขาสุดสวยของเจคริส คุณพี่แนท fashionista มากแฟชั่นแบบคู่ขากับเจคริสมาก เป็นอีกหนึ่งมามืดที่สร้างสีสันให้กับซีรีส์เลยทีเดียว ขอบคุณค่ะ โดยเฉพาะ EP 8 ที่เป็นซีนเขาใหญ่โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งดูค่ะ ใครไม่ทันต้องดูตั้งแต่1นะคะ ไล่ทีละ EP นะคะ แล้วก็คุณพี่คือมงลงแห่งความน่ารักมาก โดนตกดังตู้น่ารักขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถึงอันนานะคะ ถึงเลขาสุดสวยของเจ๊คริส คุณพี่แนทน้องขอโทษที่น้องไม่รู้จักชื่อพี่จริงๆ อ๋อ โอเคไม่เป็นไร แต่จะบอกว่าน้องเหมือนเคยเห็นพี่ ไปเป็น MC สักงานหนึ่งน้องอยากเห็นคุณพี่ท่องไปในโลกแห่งความบันเทิงไปอีกนานๆเลยค่ะ น้องชอบคุณพี่เวอร์ชันแนทมากๆเลย คุณพี่น่ารัก รอติดตามผลงานเรื่อยๆขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ เออ ดีใจอ่ะ มาค่ะ พี่ตอดค่ะมีสองฉบับนะคะ
ครับ
อ่านเลยค่ะ
จากคุณ
อันเน่
อาเน่พิกครับ ก็ถึงคุณคีเก่งมากที่สุดท้ายผ่านความเจ็บปวดตอนถูกบอกเลิกมาได้ เก่งมากที่สุดท้ายไม่กลับไปหารถ โหดว่ะ คนอบอุ่นคนนั้นถึงจะทำเป็นเย็นชาแต่หลังจากเจอเรื่องแย่ๆไปสุดท้ายก็ยังเป็นคนน่ารักที่เจอคู่จิ๊กซอว์ของตัวเองจริงๆสักที เราก็เก่งที่สุดเลยที่เชื่อใจมินตอนมีปัญหา เก่งสุดยอดค่ะ ครับ
อืม
ถึงพี่เต๋อดีใจที่รับงานแสดงเรื่องนี้นะคะพี่เต๋อเก่งมากๆเลยแล้วซีนก็หวานสุดๆ โอ้ ถึงจะซีนร้องไห้ก็เจ็บจนอยากร้องไห้ตามขอให้มีความสุขกับสิ่งที่อยากทำได้ร้องเพลงได้แสดงเยอะๆนะคะ ไม่ขออะไรมากเลยขอให้ได้ยิ้มเยอะๆ มีความสุขมากๆขอบคุณครับขอให้ยิ้มเยอะๆเช่นกันนะครับ
อ๋อ อ๋อ อีกหนึ่งฉบับของใครคะ ใครเป็นคนส่งมา
จากคุณ F_ นัตนิชา
คุณ F อยู่ไหมคะ
อยู่ในนี้อยู่นี้ปะ
อยู่นะเอ้ยเขาอุตส่าห์ไม่ออกตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ไหนอยู่ไหน สวัสดีครับ
เออ
ก็ถึงคุณคีทำให้เราเรียนรู้ที่จะได้ให้โอกาสตัวเองเพราะการที่ผิดหวังจากความรักทำให้เป็นคนเย็นชาปิดใจหมดศรัทธาในความรัก ต้องเข้มแข็งมากถึงจะผ่านมาได้ไม่ง่ายเลยที่จะ move on จากรักแรกที่ฝังใจ จะทำให้กล้าเปิดใจเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แต่คุณคีก็สามารถก้าวข้ามความกลัวของตัวเองมาได้ทิ้งอดีตและอยู่กับปัจจุบัน วันนี้อยากจะบอกกับคุณคีว่าเรา move on ได้แล้วนะคะ
อ๋อ
ยินดีด้วยนะครับเก่งมาก ก็ถึงพี่เติร์ดพี่เติร์ดเป็นคีที่สมบูรณ์แบบมากในซีนอารมณ์พี่เติร์ดก็ทำได้ดีมากๆค่ะซีนน่ารักโรแมนติกก็แสดงออกมาได้น่ารักมากอบอุ่น microwave boy สุดๆเป็นมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนยกตำแหน่ง boyfriend material ให้พี่เติร์ดเลยค่ะเพลงประกอบซีรีส์ฟังแล้วผมชอบฟังเลยเพราะมากขอบคุณครับ
น่ารักมาก ใครยังไม่ได้ดูนะคะ เราพูดเลยว่าฉาก love scene อะเราต้องย้อนกลับไปดูใน Netflix อะเพราะว่าเติร์ดน่ารักมากๆเลย แล้วเราก็ imagine ว่าเราเป็นหน้านาน่าอย่างเงี้ย
กับหนูเหรอไม่ใช่กับเราเหรอ
โอ้ใช่ มันมีแบบว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่กับ
เอ้ยเอ้ยเราอย่า spoil ดิ
มีเป็นสองมีสองแบบ มันจะมีแบบตั้งใจเป็นแบบแฟนกันแล้ว
มีหลายแบบ
แล้วแบบเป็นฉากที่แบบโดนตกแบบมีความแบบอุบิเหตุอะไรอย่างเงี้ย กอหลายรอบมากเลยพอเป็นฉากเติร์ดอะเอาเป็นว่า ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วเนาะว่าทำไมทุกคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมผู้กำกับถึงตั้งชื่อนี้ชื่อนี้เราตอบคำถามนี้ไม่ได้ เราให้คนที่ตอบคำถาม